<laughs> สามอะไรดีคะสามเจ็ดอะไรดี
คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่มีเจตนาชี้แนะนำใดๆ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น นำเสนอเพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
แป๊บหนึ่งนะเรามาลุ้นเลขธูปกันมาก่อนนะคะพี่จ๋านะคะ สามเจ็ด ไอ้หยังนะ สามเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า <laughs> สามอะไรดีคะสามเจ็ดอะไรดีอยากได้กระเป๋าสักคู่ค่ะพี่จ๋า สามเจ็ดอะไรดีพ่อแม่พี่น้อง สามเจ็ดอะหยังดีคะ งวดนี้รวยจะงวดนี้รวย งวดนี้รวยจะงวดนี้รวย งวดนี้รวยจะงวดนี้รวย
เหมือนมากเลยนะ
เหมือนป้าจักรยานกุ๋งกิ่งอะเหมือนไหมคะอาจารย์
เหมือน เหมือนมาก
อันนี้คือเป็นสิ่งที่หนูชอบมากเวลาหนูได้ยิน
เหมือน เหมือนเป็นผู้ชำนาญในการกวัก
<laughs> เอ๊ะมันจะเป็นมันที่เป็นสามมันที่เป็นสองมันที่เป็นแปดมันที่เป็นศูนย์หรือมันที่เป็นเก้าคะ มันที่เป็นหยังค่ะพ่อแม่พี่น้อง น่าจะไม่ใช่สามแล้วเพราะหัวไม่ตัดนะคะ น่าจะบ่ใช่นะปลาร้ารหัสปอปลาเลขเก้าค่ะที่รัก งวดนี้รวยจ้า งวดนี้รวยจ้างวดนี้รวย สามเจ็ด แปดสุดปัง สามเจ็ดแปดสุดปังพี่นวพรค่ะเดี๋ยวอาจารย์แค่ขออนุญาต ลองลองลองเช็ควันพรุ่งนี้ดูก่อนได้ไหมคะมะยมนะคะแฟนเพจนะคะมิตรรักแฟนเพลงคอมะยมนะคะมะยมเชื่อมมะยมหยีมะยมบ๊วยเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจารย์แค่เช็คให้นะที่รักนะคะวันนี้กราบขออภัยด้วย เดี๋ยวกลัวว่าบอกไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะคนอยากได้เกินนะคะ สามเจ็ด แปดค่ะนะ ใครบอกว่า ซื้อได้สองร้อยนะคะเอ๊ะจังใสว่ะอ๋อซื้อสองใบ
ซื้อซื้อมาสองใบ
สองใบสองใบอาจารย์
ใบใบละร้อยใบละร้อย
สามเจ็ดแปดสุดปัง สามเจ็ดแปดสุดปังค่ะ อันนี้จะเป็นอะไรได้บ้างนะคะ เป็นสามเจ็ดเจ็ดสามนะคะ แนะนำให้เป็นเจ็ดสามนะคะ จะได้ไม่ต้องกลับนะคะ
เจ็ดแปด
อ่า เป็นเจ็ดสามนะคะ เป็นเจ็ดแปด เจ็ดแปดนะคะ แล้วก็สามแปดนะ นะ ทันไหมที่รักได้ไหม